สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา by โกสัมพี ใครที่เดินทางผ่านโดยใช้เส้นทางสายตากกำแพงเพชร ก็แวะชิมกันได้ครับ เพราะว่าร้านจะอยู่ติดกับถนนหมายเลข1โดยทางร้านก็มีการตกแต่งร้านแบบสไตล์วินเทจ นี่ครับบรรยากาศมีเมนูให้เลือกทั้งหมูและเนื้อครับ ทางร้านก็มีร้านขายน้ำครับกาแฟก็สั่งทานได้ครับ นี่ครับหน้าตาอาหารก็จะออกมาประมาณนี้ครับ บอกเลยว่ารสชาติอาหารจัดจ้านในย่านนี้ แบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วครับ